เรื่องของพลังงานเนี่ย แล้วก็คุยกันมาเยอะมากมาย อันนี้ก็มันจะเหมือนกับ การคุยในเรื่องของธรรมะนะ เวลาที่เราคุยเรื่องของรูปนามขันธ์ห้าเรื่องของ อ่าองค์ธรรมต่างๆเนี่ย มันจะต้อง ไม่ คือเราเข้าใจ ด้วยความคิดด้วยปัญญาในทางโลกโลกแล้วเนี่ยนะมันจำเป็นที่จะต้องเข้าใจด้วยสภาวะหมายถึงว่า เราจะต้องมีความเข้าใจในสภาวะอย่างสภาวะของธรรมะธรรมเนี่ย เรารู้สึก ความโกรธความทุกข์มันเกิดขึ้นกับกายกับใจเราแล้วเรารู้สึก ก็เหมือนกัน เรื่องของพลังงานเนี่ยนะเวลาที่สมมติเราพูดถึงเรื่องของจักระเนี่ยพลังงานจักระต่างๆเวลาที่จักระต่างๆเนี่ย เขาทำงานหรือเขาจะส่งเมสเสจ ข่าวสารอะไรบางอย่างข้อมูลอะไรบางอย่างให้กับเราให้เรารู้ว่าตอนนี้ เราควรที่จะไป บำบัดส่วนไหนจักระตรงไหนอะไรเงี้ยนะ มันก็จะมี ข้อมูลเป็น เรื่องราวของพลังงานเนี่ยส่งมาสู่เรา ฉะนั้นมันก็ต้องเข้าสู่การ ปฏิบัติให้ทุกคนได้รับได้สัมผัสพลังงานจริงนะได้รับรู้ถึงพลังงานจริงว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่า อันนี้ก็คงต้อง ให้กลุ่ม MSR นะ ก็ทำงานว่า ควรจะทำยังไงทำยังไงถึงคน ภายนอกเขาจะได้ รู้เรื่องราวของพลังงานยังไงเข้าแบบไหนยังไง พลังงานเราได้ฝึกอะไรกันมาบ้างอย่างเงี้ยนะก็ ก็ลองดูแต่มาสเตอร์เนี่ยคงจะพูด เพราะว่าหน้าไลฟ์เนี่ยมันก็คงทำได้ยากในการที่เราจะ มาฝึกปฏิบัติกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ มาสเตอร์ก็จะคุย ในเรื่องในเชิงของทฤษฎีไปเรื่อยๆก่อนนะ การปฏิบัติง่ายๆนะ ก็ไปขึ้นเตียงนะ เนี่ยง่ายดีเนาะไม่ต้องปฏิบัติอะไร ทีนี้วันนี้ เรามาคุยเรื่องของพลังงานในเรื่องของพลังงานของเสียงพลังงานเสียงนะ ก็ พลังงานเสียงที่เรามาใช้ในการ บำบัดหรือก็เอามาใช้ ในเรื่องของ การ เรื่องของพลังงานจักระต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะ มัน มันเป็นยังไงบ้างนะทีนี้เราก็มาทำความเข้าใจเรื่องของคลื่นพลังงานเสียงก่อนนะ พลังงานเสียงเนี่ยก็เกิดจาก การสั่น การ vibration การสั่นเนี่ยของวัตถุ อย่างเช่น ลำโพงวิทยุเนี่ยที่เราได้ยินเสียงอย่างโทรศัพท์มันก็มีลำโพงของมันนะลำโพงที่ให้เราได้ยินเสียงเนี่ยมันก็สั่น แต่เสียงที่เราได้ยินได้เนี่ยความถี่ประมาณยี่สิบเฮิรตซ์ถึงยี่สิบกิโลเฮิรตซ์นะ ถ้าต่ำจากนั้นน่ะหูเราไม่ได้ยิน นะแต่สัตว์บางชนิดอาจจะได้ยินสูงกว่านั้น สูงกว่ายี่สิบกิโลเฮิรตซ์ก็คือ สองหมื่น เฮิรตซ์นั่นแหละ มันสั่น สองหมื่น ครั้งต่อวินาที ยี่สิบ เฮิรตซ์ก็หมายถึงว่ามันสั่นเนี่ยยี่ ยี่สิบ ยี่สิบครั้งต่อวินาที ถ้ามันสั่น สองหมื่น ครั้งต่อวินาทีก็คือ เป็นคลื่น อ่าเกินจากถ้าเกินจาก สองหมื่น เนี่ยนะเกินจาก สองหมื่น เนี่ย เราเรียกว่าคลื่น ระดับสูงขึ้นไปอีกเป็นอันต้าเป็นอัลตราโซนิกอะไรเงี้ยคลื่นพวกนี้เขาก็จะมาใช้ พวกสัตว์นะบางทีพวกนี้หมาแมวได้ยินนะบางที ในเรื่องของเสียงเนี่ย ในทางการแพทย์ก็เอาไปใช้เยอะมากมาย อย่างอัลตราซาวด์อย่างนี้ใช่ไหม ใช้คลื่นเสียง อัลตราซาวด์ แล้วก็การบำบัดในเรื่องของ ความเจ็บปวดต่างๆบางทีทางการแพทย์ก็เอาไปใช้ในทางอุตสาหกรรมเนี่ย เขาก็เอาคลื่นเสียงเนี่ยนะไปใช้ในเรื่องของการตรวจสอบ ความแคร็กความแตก แยกภายใน ได้หรือว่าในเรื่องของการทำความสะอาดเราเราเคยเห็นไหมเวลาที่เรา เขาไปล้างพวกแหวน เวลาเราไปล้างแหวนล้างอะไรเนี่ยเขาจะใช้เขาเรียกหม้อตืดไอ้หม้อตืดเนี่ยมันความถี่มันจะสูงมากๆเนี่ยมันสูงกว่ายี่สิบ ยี่สิบกิโลเฮิรตซ์ สามสี่สิบกิโลเฮิรตซ์ประมาณเนี้ย ไอ้คลื่นความถี่เนี่ย มันจะทำความสะอาด ได้เข้าซอก ทุกซอกทุกมุมเล็กๆต่างๆอย่างนี้ได้นะ แต่ในของเรานี่นะ ที่เรานำมาใช้ ในเรื่องของพลังงานตรงนี้ก็เรื่องของการ ปรับ จักระต่างๆในเรื่องของการปรับ โมเลกุลน้ำ ที่ที่ ที่เราได้ใช้กันเนาะที่เอามาใช้นี่หลายๆคน ถ้าเราเป็นกลุ่ม MSR ก็จะมีความเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีเพราะว่า มาสเตอร์ นะได้ทำตัวอย่างทำอะไรให้เยอะแยะมากมาย แล้วก็ หลายๆเรื่องราวนะที่ อย่างน้ำโมเลกุลน้ำเนี่ยเราโดนคลื่นเสียงเข้าไปแล้วมันรูปร่างมันเป็นยังไงอะไรต่างๆนะ คลื่นเสียงหน้าตาเป็นยังไงอันเนี้ยนะในกลุ่ม MSR นี่ก็จะมีความเข้าใจกันเยอะนะ อันนี้ เราก็มาดูว่า ในการ ใช้เสียงบำบัดเนี่ยนะ มัน ในแต่ละความถี่เนี่ยมันก็จะมี ใช้แตกต่างกันไปนะ ไอ้ก็ไอ้ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า sound healing อ่าหรือว่า vibration ไอ้ therapy ตัวนี้นะ คือการ vibration คือการสั่นนั่นแหละนะ ฉะนั้น คลื่นส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยนะ จะใช้คลื่นประมาณร้อยกว่าขึ้นไป จนกระทั่งถึงประมาณเก้าร้อยได้เนี่ย คลื่นประมาณร้อย ร้อยกว่านี่ก็ใช้ อย่างห้าสองแปดเนี่ยที่มาสเตอร์ใช้บ่อยๆนะ มันเกี่ยวกับเรื่องของการปรับ พวก ดี เอ็น เอ ซ่อมแซมในระดับของ ดี เอ็น เอ นะ ห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ คลื่นความถี่ ตั้งแต่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเฮิร์ตซ์ขึ้นไปเนี่ย เอามาใช้บรรเทาอาการเจ็บปวดต่างๆนะพวกกล้ามเนื้อกระดูกพวกนี้ นะ แล้วก็ ถ้า ความถี่สองร้อยกว่าขึ้นไป สองร้อยแปดสิบห้าเฮิร์ตซ์เนี่ย เขาก็มาใช้ฟื้นฟูพวกเซลล์เนื้อเยื่อ สามร้อยเก้าสิบหกอันนี้พูดคร่าวๆคร่าวๆไปก่อนนะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ ความกลัวความอะไรต่างๆพวกนี้นะเวลาที่คนเรามีอาการกลัวมาก็จะปล่อยคลื่นความถี่ตรงนี้เข้าไป นะ มัน จะมีอารมณ์ ที่ ดีขึ้น อันนี้มันก็ไปทางอารมณ์ด้วยนะ สามร้อยเก้าสิบหกเฮิร์ตซ์เนี่ย สี่ร้อยสิบเจ็ดเฮิร์ตซ์ กระตุ้นการเปลี่ยนแปลง การ อันเนี้ย สี่ร้อยสิบเจ็ดเฮิร์ตซ์เนี่ย เป็นความถี่ที่เขาใช้กับรูทจักระก็คือจักระที่หนึ่งเนี่ยที่เป็นสีแดงอะนะ ส่วนห้าร้อยยี่สิบแปดที่มาสเตอร์จะใช้กันบ่อยๆเนี่ยนะ อ่าก็ ฟื้นฟูพวก ดี เอ็น เอ เกี่ยวกับความรักการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะ มันเกี่ยวกับ จักระ บริเวณหัวใจ เนี่ยระบบภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ย แล้วก็ปรับไอ้ตัวเนี้ยจะใช้ได้เยอะ ห้าสองแปดเนี่ยความถี่ห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ยนะ สามารถจะจะพลิกแพลงใช้ได้ คือมันมี เวลาที่เราใช้ ซ่อมเสียงหรืออะไรต่างๆนี่นะ มันจะมีอยู่สองเสียงคือเสียงเป็นที่เป็น harmonic ของเสียงนั่นหมายถึงว่า เสียงที่เป็นสองเท่าสามเท่าของมันเนี่ยมันจะเข้ามาด้วย นะ ทีนี้ จักระต่างๆเลยนะ จักระหัวใจไอ้ตรงเนี้ยบางทีก็มี ปอดเข้าไปด้วย ตับไตหัวใจม้ามปอดทั้งหมดเนี่ยมันจะมีคลื่นความถี่ที่เอาไปดูแลรักษา ในแต่ละคลื่น คลื่นความถี่เจ็ดร้อยสี่ สี่สิบเอ็ด ก็เกี่ยวกับเรื่องของคอต่อมไทรอยด์อะไรเงี้ยนะ ถ้าแปดร้อยขึ้นไปก็เรื่องทางจิตวิญญาณละเก้าร้อยเนี่ยก็ไปเชื่อมโยงกับโลกของจิตวิญญาณต่างๆ